อ๋อสวัสดีครับนี่ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ในที่สุดก็ออกมาสักทีครับกับสิ่งนี้ครับ Entry Grade Kamen Rider Saber Brave Dragon นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าก็เป็น Entry Grade Kamen Rider ที่ออกมาอีกแล้วครับ แน่นอนนะครับว่า Entry Grade เนี่ยก็ต้องพูดถึงว่าต่อได้สวยโดยที่ไม่ต้องทำสี ไม่ต้องใช้เครื่องมือตัดชิ้นส่วนน้อยประกอบง่ายประกอบสนุกนะครับ เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยก็เลยน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเราก็พอจะชัวร์แล้วแหละว่าบันไดเนี่ยจะมีการทำตัว Kamen Rider ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆในลายนี้เนอะซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับว่าบันไดจะทำไปขนาดไหนเนอะซึ่งวันนี้ครับแน่นอนพระเอกของเราครับเซเบอร์นั่นเอง เราจะมาต่อกันแล้วก็จะมารีวิวกันนะครับว่า Entry Grade Saber เนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับผม เพราะงั้นมาเริ่มรีวิวกันดีกว่า ก่อนอื่นมาดูที่กล่องกันก่อนนะครับ ส่วนกล่องครับ เท่มากนะครับผม จะเห็นว่าภาพ ซี จี ตรงเนี้ยค่อนข้างสวยเลยเนี่ยเหมือนกับหลุดออกมาจากในหนังจริงเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของ ซี จี ตรงนี้เนี่ยมันสวยมาก แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโมของเราแต่อย่างใดนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้ครับมีชิ้นส่วนทั้งหมด สามสิบหก ชิ้นนะครับ ไม่ต้องทำสี ไม่ต้องตัดนะครับ อ่า ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าจุดจุดหนึ่งเลยครับ เรกะครับ สีแดงล้วนนะครับ แต่ก็โอเคยอมได้นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนค่อนข้างน้อยอะนะ แต่ว่าตรงอื่นก็แยกสีมาสวยดีนะครับเนี่ย มีแผงให้ทั้งหมด สี่ แผงนะครับ น้อยมากเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น entry grade สาม plus นะครับ ของเด็ก สาม ขวบนะครับ Kamen Rider Saber นะครับ จะเห็นว่าชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับ อ่า แล้วก็แยกง่ายด้วย นี่นะครับ ข้างๆกล่องก็เป็นโมตอนต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มี สี่ แผงครับ สามารถแกะมาต่อได้เลยนะครับ ต่อเสร็จก็จะแบบนี้ครับ มีมือไม้สองแบบ แบบกำแบบถือเรกะ แล้วก็แบบกำมือนะครับ อ่า แบบนี้เนื้อมีจุดขยับเล็กน้อยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นประวัติคร่าวๆของเซเบอร์ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องของ Kamen Rider Saber นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอยู่ในร่างแรกสุดเลยคือ Brave Dragon นะครับ ก็ถ้าเกิดออก Crimson Dragon มาผมก็เอานะครับในจังหวะนี้ อืม โอเคครับ กล่องเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้มาดูของข้างในกันดีกว่าครับ ของข้างในครับ ให้มาเท่านี้เลยครับ ชิ้นส่วนตรงนี้ครับ คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วจากแผงนะครับ ทั้งหมด สามสิบหก ชิ้นตามนี้เลยนะครับ แผงมี สี่ แผงครับ อ่า นี่เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้นะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้ครับ มีจุดเสียนิดนึงคือนี่ครับ สติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะไปหน่อย คือปกติ entry grade เนี่ยสติกเกอร์จะน้อยเนอะ อย่างตอน Zero One เนี่ยมีประมาณ หก ชิ้นเองนะครับ แต่ตัวนี้เยอะไปนิดนึงครับ ก็ถามว่าน่าเสียดายไหมก็น่าเสียดายเล็กน้อยแหละ แต่ถ้ามาต่อออกมาสวยเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเนอะ เพราะงั้นเรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากชิ้นส่วนที่ผมคิดว่าต่อง่ายก่อนคือแขนนะครับ แขนก็คือประกบฟึบแบบนี้เลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ไวมาก อีกข้างหนึ่งครับ อ่ะ เป็นแขนของ Brave Dragon แล้วเนอะ ก็ประกบเข้าด้วยกันแหละ ไม่มีชิ้นส่วนอื่นนะ ชึบ อ่ะ แบบนี้ แล้วก็หน้ามังกรสองอันต่อเข้าด้วยกันนะครับ แบบนี้ ชึบ โอเค เรียบร้อยนะครับ หน้ามังกร ตรงตามเป็นสติกเกอร์นะครับ อ่ะ แล้วก็ติดตรงนี้แหละ โอเค เรียบร้อย ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ส่วนของมือ ส่วนของมือเนี่ยก็จะต้องอันนึงถือเรกะ อันนึงไม่ถือเรกะเนอะ ซึ่งก็ประกอบได้เลยแหละ ผมว่านะ ไม่น่าติดปัญหาอะไรหรอก เอ่อโอเค เรียบร้อย มือสองข้างเรียบร้อย ทีนี้ถัดมาครับ ส่วนถัดไปที่ผมคิดว่าผมต่อได้โดยที่ไม่ต้องดูน่าจะเป็นส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวก็โอเคสองอันนี้ประกบเข้าด้วยกันชึบ แล้วก็จะเป็นหน้าเนอะแล้วก็หน้าตรงนี้ตรงนี้เป็นส่วนบนแหละ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เอ่อโอเค ใส่เข้าแบบนี้นะครับชึบเรียบร้อยละที่ลงมาข้างล่างเนี่ยข้างล่างฝั่งนี้เนี่ยของ Brave Dragon มันจะมีตัวนี้เนอะเพราะงั้นแปะทับเข้าไปก่อนชึบแบบนี้ แล้วก็ส่วนตรงกลางที่เป็นดาบใส่เข้าไปชึบอ่ะแบบนี้นะครับทีนี้ถัดไปส่วนตาเนี่ยค่อยๆใส่เลยเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยแน่นมากนะครับ จริงๆตอนแรกที่บันไดโปรโมทเนี่ยตาจะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ตาจะเป็น part clear ใส แต่ทำไมไม่รู้พอออกของเล่นจริงแล้วกลายเป็นสติกเกอร์นะครับ แต่ว่าก็แน่นอนครับต่อมาก็สวยนะครับ สติกเกอร์ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ติดแล้วค่อนข้างสวยทีเดียว โอเค หัวเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ถัดไปเนี่ยน่าจะเริ่มไปส่วนที่ผมไม่สามารถต่อได้โดยที่ไม่มีใบต่อแล้วนะครับ เพราะงั้นเราหยิบใบต่อมาช่วยครับอ่า อย่างแรกสุดส่วนขาอ่าโอเค ขาฝั่งนี้ต่อได้เลย ไม่ต้องกันอะไร คือผมกลัวอย่างเดียวว่าเวลาติดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์แบบอ้าวติดเข้าไปเสร็จปุ๊บแย่ละมันต้องมีชิ้นส่วนอื่นใส่ก่อน และถอดไม่ได้แบบนี้นะครับ โอเค ฝั่งหนึ่งเรียบร้อยชึบ โอเค นี่น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วของชิ้นส่วนที่ต่อได้โดยที่ แค่ประกบเข้าไปเฉยๆนะครับ นี่ถัดไปสิ่งที่ผมจะต่อคือส่วนเอวนะครับ ส่วนนี้มันจะเป็นช่วงตัวถึงเอวลงมาเลย ซึ่งเราก็ต้องนำ part นี้มาก่อนนะ แล้วก็โอเคใส่ส่วนตูดก่อนนะครับ ซึ่งตูดจะต้องใส่อ๋อไม่ใช่ ใส่ อืมใส่ไงนี่ โอเค อ๋อ โอเค ฝั่งนี้คือฝั่งหลัง ฝั่งนี้คือข้างหน้า โอเค อ๋อ ใช่ เพราะตอนอาร์เธอร์ถือไปเป็นดาบแบบนี้นี่เนอะ แล้วก็นำ part ตรงนี้ประกบเข้าไป ชึบ โอเค ได้แล้ว นะครับ แล้วก็ต่อไปส่วน body ด้านบนนำ part นี้ใส่เข้าไปได้เลย ชึบ โอเค ก็ประกอบง่ายจริงนะครับ ให้พูดเนี่ย เพราะชิ้นส่วนก็คือใส่แน่นประกบง่ายมากเลยครับ โอเค ทีนี้ถัดไปทำยังไงต่อ เอา part นี้ ซึ่ง part นี้มีรูเข็มขัดเนอะใส่ด้านหน้า โอเค เรียบร้อย แล้ว part นี้ part ที่มีรูเข็มขัดใส่ด้านหลัง แบบนี้ต้องหมุนยังไงเอ่ย อ๋อ แบบนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ส่วน body โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ทีนี้ถัดไปส่วนขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ขาอีกข้างหนึ่งตึ๊ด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  part นี้ก่อนเหรอ แล้วก็ part นี้นำชิ้นส่วนที่เป็นเข็มขัดตรงนี้ประกบเข้าไป อืม make sense ดีนะครับ แบบนี้ชึบอ้อแล้วก็เดี๋ยวเอาฮิซัตสึ holder ใส่ตรงนี้แน่นอน อ่า ติดสติกเกอร์ให้นั่นก่อน ถัดไปตึ๊ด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  เอาขาใส่เข้าไปได้เลย โอเค ผมเชื่อใบประกอบนะครับ แล้วก็ ใส่ตรงนี้เข้าไป ชึบ โอเค ซึ่งสีแดงตรงนี้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับ อ่า ที่เราได้ขาสองข้างแล้ว ทีนี้ขาสองข้างผมคิดว่าน่าจะประกอบเข้าไปได้เลยแหละ นะ อืม ไม่น่าติดปัญหาอะไรมั้ง อ่า ใช่ ขาประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ ชึบ เพราะงั้นใส่ แล้วก็ประกบแบบนี้ ชึบ อ่า ให้มันเรียบร้อยก่อน โอเค เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับกับ Brave Dragon ของเราที่นี่ชิ้นส่วนถัดไปครับ part นี้เนี่ยอ่าแน่นอนตรงนี้ต้องประกบแบบนี้เนาะเป็นชุดเกราะ ฝั่งนี้ก็ต้องแบบนี้แหละเนาะอ่านี่นะครับเป็นชุดเกราะมังกรเนาะแล้วก็ฝั่งซีก Brave Dragon ครับ ใส่เข้าไป แต่ใส่ยังไงนี่อ๋อโอเค แบบนี้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของเข็มขัด เดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งโอเค ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ไว้ใส่ Wonder Ride Book ชุบ ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งที่สำหรับใส่ Hisatsu Holder โอเค ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใส่เข็มขัดเข้าไปตรงกลาง ชุบ แบบนี้ อ่ะ จากนั้นมาเริ่มประกอบชิ้นส่วนกันดีกว่า อย่างแรกแขนซ้าย แล้วก็แขนขวา อ่ะ แล้วก็มือถือเรกกะด้วยแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็ส่วนหัวใส่เข้าไป กด กดเข้าไปสิ เออทำไมไม่แน่น เดี๋ยวอย่าตายตอนจบสิเซเบอร์ โอเค ได้แล้วนะครับ อ่าทำไมหัวใส่ไม่เข้าล่ะ โอเค ก่อนอื่นเลย ทำไมมีปัญหาตอนท้ายล่ะเซเบอร์ โอเค ใส่หัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับกับ Entry Grade Kamen Rider Saber Brave Dragon นะครับผม ซึ่ง โอ้ สวยมากนะครับตัวนี้ ความงดงามครับก็ถอดมาตามในเรื่องเป๊ะๆนะครับ ชิ้นส่วนสีต่างๆครับออกมาอย่างลงตัวนะครับ โดยเฉพาะผ้าคลุมตรงนี้เนี่ยก็คือลงมาปิดพอดีเป๊ะนะครับ สติกเกอร์ตามตัวครับก็ถามว่าเยอะไหมค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ make sense แหละครับการแปะตรงนี้ แต่ส่วนที่ผมชอบครับคือสติกเกอร์ของตรงนี้ครับ จะเห็นว่าสติกเกอร์ Wonder Ride Book ของ Brave Dragon เนี่ยมันตรงเป๊ะกับในเรื่องเลยนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยรายละเอียดดีมากๆ แล้วก็ส่วนของรายละเอียดของเข็มขัดตรงนี้ครับมันทำมาดีจริงๆครับ คือเราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดบันไดจะทำรายละเอียดลึกขนาดเนี้ยครับ มันทำได้อะมันทำได้จริงๆอะแล้วก็ดาบเรกะเนี่ย ตรงนี้ก็คือแบบมันมันใช่อะครับ มันคือเหมือนกับดาบตอนเปิดสวิตช์เลยนะ เพราะผมมองว่าเออ อันนี้เนี่ยสวยสุดๆเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงส่วนของอาวุธนะ อ่าเดี๋ยวมือหลุดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ข้างหลังครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าสวยงามจริงๆครับ เข็มขัดก็คือเป็นเข็มขัดผ้าคลุมก็ผ้าคลุมอ่ะนะ เพราะงั้นก็งดงามมากนะครับตัวนี้ ทีนี้ส่วนเรื่องของจุดขยับครับแน่นอนว่าจุดขยับเนี่ยไม่ค่อยเยอะมากนะ ฝั่งหนึงหมุนแขนได้ หมุนมือได้นะครับ แล้วก็หมุนแขนได้ระดับหนึ่งชึบแบบนี้ หัวมังกรขยับซ้ายขวาได้ ถอดมือเปลี่ยนได้นะครับ อีกข้างหนึงขยับได้ครับ สุดท้ายก็ส่วนหัวหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ จุดขยับทั้งตัวของ Kamen Rider Saber เนี่ยมีเท่านี้เลยนะครับ ดาบขยับไม่ได้ แต่ถามว่าเท่านี้พอไหมก็ตอบว่าโอเคนะครับ สมราคาของ Saber ครับ ซึ่งจุดขยับเนี่ยถามว่าทำให้ action ท่าได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แต่มันก็สวยครับ คือมันเป็นการ แป๊บนึงนะครับ หัวหลุด คือมันเป็นการที่โอเคแหละ ก็คือเราสามารถนำฮีโร่ที่เราชื่นชอบเนี่ย มายืนโชว์ action ท่าอะไรแบบยืนคู่กันได้ครับ แบบนี่นะขอเอาเซเบอร์มายืนคู่กับเซโรวันแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ พระเอกประจำยุคเรวะทั้งสองคนนะครับ ก็มายืนอยู่ด้วยกันตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีคนที่สามคนที่สี่เนี่ยและ entry grade จะอยู่ผมคิดว่าน่าจะมีต่อไปเรื่อยๆ จนครบยุคนะครับผม อ่า ประมาณนี้เนอะโอเคครับนั่นแหละครับ ก็คือ entry grade Kamen Rider Saber Brave Dragon Form นะครับผม ซึ่งนะครับว่าต่อง่ายต่อไม่ยากครับ ติดปัญหาแค่ส่วนหัวหลุดง่ายเท่านั้นนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับว่าสวยงามสมกับเป็น entry grade นะครับรายละเอียดดีครับ ติดอีกหนึ่งคือสติกเกอร์เยอะไปนิดนึงครับตัวนี้เนี่ย แต่ว่าสติกเกอร์ก็พอจะ make sense เข้าใจได้นะครับว่าบางจุดเนี่ยมันเป็นสติกเกอร์จริงๆนะโอเคครับนั่นแหละครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย